เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวโสรยาสุขสม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดเลขธรรมกิจ กรีเมฆอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครนายกขอนำเสนอ ข้อมูลการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ดังต่อไปนี้ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวโสรยาสุขสม สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภูมิลำเนา ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีประวัติการศึกษา จบการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดคุณหญิงส้มจีน จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนนครนายกวิทยาคม จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมประวัติการรับราชการ รับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดเลขธรรมกิจ กรีเมฆอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครนายก การปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้า ปฏิบัติการสอน ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง โดยสอนตามสาระการเรียนรู้ปฐมวัย สี่สาระการเรียนรู้ เน้นการจัดกิจกรรม หก กิจกรรมหลัก รวมชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบกิจการสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งของโรงเรียน ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา และผู้ปกครอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ร่วมสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรักและศรัทธาต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต อีกทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ความรัก และศรัทธาในวิชาชีพ อย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมี ถ่ายทอดให้กับผู้เรียน อย่างเต็มกำลังความรู้ ความสามารถ พยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาตนเอง เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ พยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพ ทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางในการช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิค กระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ ข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง เรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นข้าราชการ สุภาพอ่อนน้อม ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงาน และปรับตัวให้เข้ากับผู้เรียน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน มีความขยันและอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมาย งานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาและเทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดทำสื่อการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการใช้ภาษาอย่างเหมาะสม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณค่ะ